อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับจำนวน หกร้อย บาทนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบฟรีๆเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน หกร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวจะทำการสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูด้วยในคลิปนี้นะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับหรือว่า App Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีที่มือถือ Android เท่านั้นนะใครที่ใช้ iPhone ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้เนาะแอปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับมาโดยตลอดนะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมเขียนชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของตัวแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมดนะครับสี่เมนูด้านล่างเลยนะครับให้เรานะครับผมมากดที่เมนูฉันด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับกดที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้นะอันแรกเลยนะครับกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการป้อนรหัสการเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าใครมีของเพื่อนนะครับก็แนะนำให้ใช้รหัสของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมมีรหัสโค้ดไว้ให้นะสามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนเริ่มต้นได้นะครับผมกรอกฟรีรับคะแนนฟรีได้เลยนะครับในส่วนของการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนเนี่ยกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะผมก็จะสอนวิธีการทำเงินก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างทำเงินอย่างไรนะครับต้องย้ำกับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับแอปนี้เป็นแอปเล่นฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับรูปแบบของแอปไม่ใช่แอปการพนันนะแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการทำภารกิจเล่นเกมนะครับในส่วนของรูปแบบการทำเงินนะครับเราจะต้องเก็บคะแนนสะสมตรงนี้นะครับด้านบนซ้ายมือเพื่อที่จะใช้ในการถอนเงินเป็นเงิน TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีประมาณ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบหก คะแนนเป็นเงินบาทไทยที่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจุดหนึ่งสี่ สตางค์นะครับวิธีการทำเงินนะครับให้เราดูที่เมนูหน้าแรกนะครับผมนะตรงนี้เนี่ยจะมีห้าเมนูนะครับ ด้านบนเป็นวงล้อแห่งโชคนะครับสำหรับวงล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจับรางวัลฟรีนะครับในการหมุนวงล้อนะจับได้สิบห้าครั้งหรือว่าหมุนได้สิบห้าครั้งนั่นเองเราก็เริ่มจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับเป็นการหมุนวงล้อก่อนเลยนะครับการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับคะแนนหรือว่าคอยเพิ่มเติมนะครับแต่ในส่วนของ iPhone นะครับมันไม่แจกจริงแน่นอนเนาะใครจะมาแจก iPhone ฟรีๆนะครับผมไม่น่าจะแจกแน่นอนนะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับการเล่นเกมนะครับจะอยู่ในส่วนของเมนูที่สองตรงนี้ด้วยนะในส่วนของเกมตรงนี้นะครับเราไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถเข้ามาเล่นผ่านแอป Tap Coin ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างวิธีการเล่นให้ดูนะครับกดเข้าไปสักหนึ่งเกมนะพอเรากดเข้ามานะครับผมสังเกตที่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองนะครับเล่นเกมเพื่อรับเหรียญทองตรงนี้เนาะเมื่อเราเข้าหน้าเกมเนี่ยมันจะมีเหรียญทองขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีขีดสีส้มนะครับวิ่งนะครับเมื่อเราเล่นเกมเรื่อยๆนะครับมันก็จะขึ้นนะครับผมมันก็จะบวกคะแนนให้เรา ตรงนี้เนี่ยคะแนนมันถือว่าได้ไม่เยอะแต่ว่าก็สามารถเก็บคะแนนได้เรื่อยๆนะครับกากบาทปิดโฆษณาไปกด new นะครับเพื่อที่จะทำการเล่นเกมนะครับตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับผมอันนี้เลเวลหนึ่งนะสังเกตที่ด้านบนขวามือของผมนะบนหน้าจอนะครับมันจะมีขีดสีส้มอยู่นะครับเมื่อเราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะหมุนนะครับแล้วก็ครบหนึ่งรอบนะครับมันก็จะบวกคะแนนให้เรานะครับแล้วก็เล่นเกมตามรูปแบบของเกมตามตัวเกมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตรงนี้เล่นไม่ยากนะครับนี่ก็เล่นฟรีนะครับผมอ่ะเล่นประมาณนี้กดเล่นไปนะครับผมอ่ะครบหนึ่งรอบแล้วผมบวกมาที่ยี่สิบคะแนนนะครับมันบวกคะแนนน้อยก็จริงนะแต่ว่ามันอ่ากดเก็บได้เรื่อยๆนะครับจากการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมอันนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆตามตามตัวเกมเลยนะครับใครที่มีเวลาว่างก็ลองเล่นดูนะเราสามารถเล่นได้ตอนที่เราว่างนะครับเราไม่ได้ทำอะไรเนาะเราก็เล่นได้เลยนะครับประมาณนี้นะอันนี้ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมจบหนึ่งเลเวลนะครับก็ไปที่เลเวลที่สองเลยนะครับผมนี่คือการเล่นเกมเป็นตัวอย่างในการเล่นเกมให้ดูนะครับนี่ครับเลเวลที่สองในด่านที่สองเราก็เล่นเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับกากบาทปิดโฆษณาไปแล้วเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะบวกคะแนนให้เราอีกจากการเล่นเกมนะครับผมอ่าตอนนี้ผมบวกมาอีกสิบหกคะแนนนะครับผมนี่คือการเล่นเกมประมาณนี้นะสำหรับคะแนนนะครับในส่วนของเกมต่างๆที่ขึ้นคะแนนในแอปเกมเนาะจะไม่สามารถนำมาแลกเป็นเงินได้คะแนนที่ขึ้นในแอป Tap Coin เท่านั้นนะครับที่จะใช้ในการแลกเงินนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สามนะครับก็คือหารายได้เนาะอันนี้ห้าสิบคะแนนเหรียญทองนะครับจะเป็นการดูวิดีโอนะการดูวิดีโอนะครับผมทุกๆสิบห้านาทีนะครับจะมีการดูวิดีโอนะครับต่อมาในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาที่ได้รับจากแอดมินหรือว่าจากผู้ที่รีวิวแอปนะครับหรือว่าช่อง YouTube ต่างๆที่เขารีวิวเนาะตรงนี้เนี่ยผมยังไม่มีในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปามาแจกนะต้องรอจากแอดมินนะครับต่อไปการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ทำเงินนะครับอยากจะมีรายได้วันละหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับเราจะต้องเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองเพราะว่าช่องทางการเชิญเพื่อนเนี่ยจะมีอ่าเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเพิ่มเติมและก็เงินเยอะขึ้นจากการทำเงินนั่นเองหนึ่งวันนะครับถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลยนะครับเราไม่สามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปฟรีไม่ใช่แอปลงทุนนะครับต้องอาศัยการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองการเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญเพื่อนนะเขามีการจัดอันดับในส่วนของการเชิญเพื่อนด้วยนะครับอันดับหนึ่งนะครับเชิญเพื่อนไปทั้งหมด สองหมื่น สองร้อยสิบสี่ คนนะครับรับเงินไปทั้งหมดอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบหก บาทแล้วนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะครับตัวนี้ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำได้เหมือนกันเนาะในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราอยากมีรายได้แบบนี้เนี่ยเราก็เชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นภารกิจทั้งหมดนะครับของแอปนี้เนาะแอปนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนะครับภารกิจมีอะไรบ้างนะครับผมเราก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับอ่าผมยกตัวอย่างเป็นเกมอ่ากระบี่เทพผนึกมารนะครับอ่ากดเข้ามานะครับในส่วนของเกมนี้เนี่ยแจกคะแนนค่อนข้างเยอะนะแจกคะแนนเยอะมากแต่ว่าภารกิจก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับรูปแบบของภารกิจนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องติดตั้งนะครับในส่วนของแอปนี้ลงในเครื่องของเราแล้วเราก็ต้องเข้าไปเล่นนะครับในส่วนของการเล่นเกมนะครับหรือว่าภารกิจเนี่ยมันจะมีในส่วนของภารกิจเป็นการเติมเงินในเกมด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เราเติมเกมนะครับและก็ไม่แนะนำให้ทำภารกิจที่มีการเติมเงินในส่วนของตัวเกมนะครับเพราะว่ามันจะไม่คุ้มเนาะแล้วเราก็ต้องมาทำภารกิจนะครับโดยการเล่นระดับตัวละครเนี่ยให้ถึงเลเวลหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสามสิบ ซึ่งการเล่นเกมมันก็ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากว่าเราจะเลื่อนระดับแต่ละเลเวลเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานะครับผมดูครับเราจะต้องเล่นให้ถึงเลเวลเนี่ยครับห้าร้อยห้าสิบนะครับเลเวลสูงสุดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะนี่ก็ค่อนข้างยากเลยนะครับเราก็ลองเลือกหาแอปที่มันทำง่ายๆนะครับผมที่เราสามารถพอทำได้เนาะเราก็ลองเลือกดูนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับอันนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับในส่วนของมินิเกมต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับในส่วนของกิจกรรมกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเช็คอินนะครับในแต่ละวันเราสามารถกดเช็คอินเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้ในแต่ละวันนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมเราสามารถไปเชิญเพื่อนได้เนาะซึ่งผมทำรายได้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับผมจากการเชิญเพื่อนนะอันนี้รายได้สะสมนะครับที่ทำมาเนาะไม่ใช่ว่าจะทำวันเดียวได้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับซึ่งการถอนเงินของแอปนี้ก็ถอนมาร่วมกว่า สองหมื่น บาทแล้วนะทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับรายได้นะครับผมก็มีภารกิจรายวันตรงนี้เราสามารถทำได้ทุกวันได้เล่นมินิเกมนะครับดูวิดีโอนะครับสำเร็จภารกิจนะในส่วนของยอดนิยม ภารกิจอื่นๆนะครับรับเหรียญทองสูงสุดถึงหนึ่งล้านเหรียญต่อวันเลยนะครับก็สามารถลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับรับวงล้อนำโชคนะครับเชิญเพื่อนโบนัส วี ไอ พี แล้วก็กดติดตามแฟนเพจนะครับผมแค่นี้เลยนะครับในส่วนของวิธีการเล่นของแอป Tap Coin ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีคะแนนขึ้นมาให้เราดูนะครับว่าเรามีกี่คะแนนเนาะตอนนี้เนี่ยผมมีหนึ่งล้านคะแนนแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามบาทจากเมื่อกี้เนี่ยมีหกร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้ถอนเป็นเจ็ดร้อยเลยแล้วกันเนาะกดถอนเงินจากตอนแรกที่ผมจะถอนนะครับหกร้อยบาทเนาะก็ขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยนะครับการถอนเงินเนี่ยถ้าใครสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีโบนัสพิเศษในการถอนเงินอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับเราสามารถทดลองถอนดูก่อนได้นะสำหรับหนึ่งบาทนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกดหนึ่งร้อยบาทให้ดูว่าเงื่อนไขมันคืออะไร หนึ่งร้อย บาทนะครับเราจะถอนเนี่ยเราต้องทำเงื่อนไขตรงนี้ให้สำเร็จก่อนถึงจะทำการถอนได้ เงื่อนไขก็คือการดาวน์โหลดแอปในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับทั้งหมด ห้า แอป แล้วก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จภายใน หนึ่ง วันด้วยนะทั้ง ห้า แอปเนี่ยถ้าเรายังทำไม่เสร็จนะครับเราจะไม่สามารถถอนเงิน หนึ่งร้อย บาทได้นะแต่ถ้าเราไม่อยากทำภารกิจใดๆนะครับเลือกเป็น สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ตรงนี้ไม่ต้องทำเงื่อนไขและก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับสามารถถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนแต่ละรายการนะครับการถอนเงินก็มี TrueMoney Wallet นะครับเติมเงินมือถือ Mobile Top Up นะครับเกม อาร์ โอ วี แล้วก็เกม Free Fire เกม อาร์ โอ วี เนี่ยผมได้ลงรีวิวการแลกไปแล้วนะได้จริงนะครับแต่จะใช้เวลานิดหนึ่งกว่าที่เราจะได้รับคูปองนะครับผมก็จะแลกเป็น สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะรวมเป็น เจ็ดร้อย บาทนะครับเลือกเป็น สองร้อย ก่อนเลยกดถอนเงิน การถอนเงินนะครับให้เรากรอกเบอร์ wallet นะครับแล้วก็กดยืนยันเนาะตรวจสอบเบอร์ wallet ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดยืนยันด้านล่างนะครับการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็จะมาภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการหรือว่าไม่เกิน สาม วันนะก็กดถอนเงินอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะโอเคนะครับถอนไปเรียบร้อยแล้วจำนวน เจ็ดร้อย บาทนะโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วจำนวน เจ็ดร้อย บาทนะครับผมตามนี้เลยนะครับรายการแรก ห้าร้อย นะครับอันนี้อีก สองร้อย นะรวมเป็น เจ็ดร้อย นะครับถอนในเวลานะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับวันที่ เก้า เดือนสองนะครับสองพันยี่สิบสาม เนาะเวลาตามนี้นะครับยอดเงินที่ผมถอนเนี่ยน่าจะเข้าไม่เกิน สิบ นาทีนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการทำเงินในส่วนของแอป Tap Coin แล้วก็รวมไปถึงการถอนเงินให้ดูนะครับก็ยอดเงินที่ถอนเนี่ยเข้าแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยผมก็อัปเดตแล้วก็รีวิวค่อนข้างบ่อยเนาะในส่วนของวิธีการทำเงินในส่วนของแอป Tap Coin นะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้แอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครชอบการหาเงินฟรีหรือว่าอยากให้ผมแจกโค้ดอั่งเปาหรือว่าซองอั่งเปาเนี่ยก็ฝากกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะถ้ายอดไลค์เยอะเนี่ยผมก็จะมาแจกซองอั่งเปาให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ